ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาวริโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนในประเด็นไหนครับ ในประเด็นข่าวสังคมการเมืองและก็ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือความเห็นใจ ในกรณีที่คนไทยด้วยกัน แสดงความเห็นอกเห็นใจในกรณีที่มีการสูญเสียหรือว่ามีการ เอ่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับ กลุ่มบุคคลหรือบางครอบครัวนะครับ ก็พรุ่งนี้ครับช่วงประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่แปดมิถุนายนสองห้าหกสี่ ผมทีมงานทนายบุญไขข่าวคลายปัญหาและก็พรรคพวกนะฮะ ก็จะเดินทางไปที่บ้านกกอกนะฮะไปเยี่ยมคุณสาวิตรีนะครับ แม่ของน้องชมพู่นะครับ ในกรณีที่คุณสาวิตรีได้สูญเสียลูกสาวไป ลูกสาวซึ่งสามขวบเศษนะฮะและก็ถูก ฆาตกรรมหรืออะไรยังไงไม่ทราบ ก็เป็นกรณีที่ กรณีที่นะครับมีเด็กคนหนึ่งเสียชีวิต และก็มีการตายเกิดขึ้น ก็อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน ว่าบุคคลที่น่าจะทำให้เด็กตายนั้นเป็นใคร การตายก็มีหลายสาเหตุนะฮะ การตายโดยผิดธรรมชาติแน่นอนครับการตายดังกล่าวนั้นเป็นการตายผิดธรรมชาติไม่ใช่เป็นกรณีที่ ถึงแก่ความตายเพราะ การเจ็บป่วยหรือว่า ล้มป่วยนะฮะเด็กถึงแก่ความตายโดยที่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ว่าขณะเด็กถึงแก่ความตายนั้นเป็นเพราะอะไร นะครับแต่คือการขาดหายใจของเด็กนั้นมาจากหลายสาเหตุ แต่เด็กคนหนึ่งอายุสามขวบนะครับ จะเดินทางไป เด็กคนหนึ่งนะฮะเสียชีวิตจะเดินทางไป ภูเขาหินเหล็กไฟก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็เป็นกรณีที่ว่าหลายคนว่าเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้อันก็ยุติไปแล้วนะครับประเด็นสำคัญคือมีการสูญเสียเกิดขึ้น คนที่สูญเสียก็คือคุณสาวิตรีนะครับผมกับทีมงานก็ขับรถผ่านไปบริเวณนั้น ก็มีภารกิจต้องเดินทางไป ทางจังหวัดมุกดาหารในตัวเมืองนะครับ ก็จะต้องเดินทางผ่านก็แวะให้กำลังใจคุณสาวิตรีหน่อย แน่นอนครับนักกฎหมายทนายความมีมากมายหลายคนนะครับ มีหลายสิบคนที่จบกฎหมายและก็ไม่ได้ประกอบอาชีพทนายความก็มีความเชี่ยวชาญมีความเก่งทางด้านกฎหมายก็เยอะแยะและคนที่เป็นทนายความนะฮะก็มีเยอะแยะ และที่เป็นทนายความแล้วไม่ประกอบอาชีพทนายความก็มีแต่ที่ไปนี้ผมไปในฐานะผมเป็นนักการเมืองคนหนึ่ง และเป็นนักกฎหมายทนายความที่ไปให้กำลังใจ พี่น้องญาติมิตรศิษย์สหายผมก็อาจจะเอาของเล็กน้อยไปฝากนะ แม่ของชมพู่นะครับ คุณสาวิตรีและก็ให้กำลังใจในกรณีสูญเสีย ลูกสาวไป ส่วนใครจะเป็นคนร้ายหรือใครจะทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตายนั้นมันยังไม่ยุติแต่ตอนนี้ก็มีการกล่าวหาญาติพี่น้องซึ่งเป็น ญาติพี่น้องที่เกี่ยวดองหรือเกี่ยวข้องกับคุณสาวิตรี นั่นก็เป็นขั้นตอนของทางกฎหมายที่ต้องดำเนินการไป ผมไปในฐานะที่เป็นทนายความถ้าหากคุณสาวิตรีปรึกษาก็ให้คำแนะนำไปถ้าหากไม่ปรึกษาก็ไม่เป็นไรคือเราก็ไปเยี่ยมเยียนนะครับ ผมไม่ประสงค์ที่จะว่าต้องเป็นทนายให้คุณสาวิตรีแต่ผมยินดีนะฮะคนที่มีความเดือดร้อนไม่ว่าคุณสาวิตรีหรือใครก็ตามนะฮะถ้าโทรเข้ามาปรึกษาผมในประเด็นข้อกฎหมายมาหารือผมผมก็ให้คำแนะนำนะฮะประเด็นอยู่ที่ว่าเราเป็นทนายความนะมีคนปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายเราให้คำแนะนำได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นพี่น้องครับผมไปพรุ่งนี้ไม่ได้ต้องการสร้างกระแสข่าวหรือว่าไปเพื่อประสงค์ที่จะแย่งคดีใครอะไรยังไงหรือไปเสนอตัวเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่ พอดีผมมีธุระจำเป็นต้องไปอยู่แล้วแล้วก็เห็นว่าคุณสาวิตรีนั้นอยู่ในช่วงที่สูญเสียลูกสาว และก็ควรที่จะมีหลายคนให้กำลังใจและอาจจะให้คำแนะนำนะในกรณีที่คุณสาวิตรีไม่ยังไม่รู้ถ้าจะถามผมทนายบุญถาวรก็ถามได้นะฮะ แต่ก็อย่าไปเกินเลยว่าผมเนี่ยจะรับทำคดีอย่างง้นอย่างนี้ไม่หรอกครับคือไปให้กำลังใจกันแต่ถ้าหากคุณสาวิตรีร้องขอความเป็นธรรมเข้ามาหรือความช่วยเหลือเข้ามายังผมซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองและเป็นผู้เชี่ยวชาญสสก็ยินดีนะครับยินดีให้คำแนะนำในการช่วยเหลือจริงๆการช่วยเหลือคุณสาวิตรีนั้นทางอัยการนะครับ ก็มีอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะที่จะให้คำแนะนำอยู่แล้ว ในกรณีคุณสาวิตรีนั้นเป็นกรณีเป็นผู้เสียหายโดยชอบธรรมอยู่แล้ว รัฐเป็นผู้เสียหายโดยตรงนะครับในกรณีการเสียชีวิตของน้อง ชมพู่ ก็รัฐก็มีตำรวจเป็นผู้กล่าวหาตอนนี้ก็กล่าวหาลุงพลซึ่งเป็นเครือญาติของคุณสาวิตรีว่าเป็นคนที่พรากน้องชมพู่ไปและเอาไปทอดทิ้งแล้วก็มีการอำพรางศพ ส่วนจะเป็นจริงอย่างที่ตำรวจกล่าวหาหรือไม่นั้นคุณสาวิตรีก็ไม่อาจรู้ได้นายสาวิตรีก็ไม่รู้ถ้าคุณสาวิตรีรู้ก็คงบอกตำรวจไปตั้งแรกแล้วแต่เมื่อไม่รู้นะฮะมันก็เป็นกรณีที่ต้องให้มีการสืบสวนสอบสวนสิ้นกระบวนความก็ส่งสำนวนไปยังอัยการเพื่อให้อัยการฟ้องคนที่ถูกกล่าวหานะก็ไปพิสูจน์กันที่ศาล กระบวนการที่ศาลน่าจะเกิดขึ้นแต่การที่คุณสาวิตรีนี้ตอนนี้เป็นผู้เสียหายแล้วประสงค์จะให้สอบสวนเพิ่มเติม หรือนำพยานหลักฐานในส่วนที่ตัวเองว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองไปให้พนักงานตำรวจสอบสวนก็ได้ถ้ามีหลักฐานใหม่ที่ตำรวจยังไม่เคยสอบสวนหรือในกรณีที่เห็นว่าการกล่าวหาของตำรวจนั้นไม่ถูกต้องนะฮะแต่ประสงค์จะให้ มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในส่วนนั้นยังไงก็ทำหนังสือไปได้นั่นเป็นสิทธิ์ของคุณสาวิตรีอยู่แล้ว และคุณสาวิตรีจะมีทนายความในชั้นสอบสวนเนี่ยเพื่อเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำก็ได้ ผมคิดว่าคงมีทนายความให้คำแนะนำอยู่แล้วแหละครับ แต่ในชั้นของอัยการนะก็เช่นเดียวกันอัยการก็เป็นทนายแผ่นดินอยู่แล้ว ถึงในชั้นศาลคุณสาวิตรีก็ต้องดำเนินการอะไรครับเข้าเป็นโจทก์ร่วมไหมร้องขอโจทก์ร่วมคือกรณีดังกล่าวนั้นถ้าหากว่าคุณสาวิตรีไม่ร้องเองอาจจะให้พ่อร้องหรือ ร้องเองนะครับเข้าขอเป็นร่วมเป็นโจทย์นะก็เป็นโจทย์ร่วมกับทางอัยการอาจจะอ้างพยานหลักฐานของตัวเองเข้าไปประกอบในการสืบพยาน แล้วก็อาจจะร้องขอนะฮะให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิดชดใช้ค่าเสียหายในกรณีการสูญเสียเด็กคือลูกตัวเองนั้นก็ได้นะก็ทำเข้าไปตรงนี้มันก็มีหลักเกณฑ์หลักการอยู่แล้วนะครับ ส่วนทนายที่จะแต่งตั้งเข้าไปช่วยเหลือในกรณีเป็นทนายโจทก์ร่วมนะครับก็สามารถแต่งตั้งได้ถ้าไม่มีจะร้องขอให้ศาลหาให้ได้ไหมในส่วนนี้ศาลก็จะหาให้เฉพาะในส่วนที่เป็นของทางแพ่ง ส่วนของอัยการนั้นก็เป็นทนายแผ่นดินอยู่แล้วก็ถ้าหาเองจัดหาเองก็ไม่ยากนะครับ ก็ผมก็ยินดีนะฮะยินดีถ้าหากร้องขอมาเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ให้ผมไปเสนอตัวว่าว่าความให้ฟรีอย่างง้นอย่างนี้เพื่อ ให้ได้นงได้หน้าผมไม่ทำนะไปพรุ่งนี้ก็ ไปปกตินะครับถ้าอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไปเลยก็คือบอกว่าจะไปก็อาจจะโทรหาหน่อยว่าเออแวะให้ เยี่ยมเยียนหรือให้คำแนะนำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนครับมันเป็นข้อเท็จจริงที่อยู่ในสังคมเราคนไทยด้วยกันเราก็รับฟังทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่ถูกกล่าวหาฝ่ายกล่าวหาว่าเรื่องราวนั้นเป็นจริงหรือไม่อย่างไร เราก็พิจารณาให้ดี ใครที่จะไปด้วยพรุ่งนี้ก็นะผมก็ไปกับทีมงานผมหรือจะไปเยี่ยมคุณสาวิตรีด้วยก็ได้นะครับถ้าหากผ่านลุงพลก็จะแวะนะฮะเขาแวะทักทายกันปกติผมไม่ได้ว่าลุงพลมีความผิด ลุงพลจะผิดหรือไม่ผิดนั้นก็ขึ้นอยู่ตำรวจกล่าวหาแต่หลักๆพรุ่งนี้ผมผ่านไปก็จะไปเยี่ยมคุณสาวิตรีนะครับ ผมก็พยายามไลฟ์สดออกในกรณีที่เป็นกลางทางความคิดให้ความเห็นทางด้านกฎหมายแต่พรุ่งนี้ก็ไปเยี่ยมเยียนคุณสาวิตรีก็คงไม่มีปัญหาหรอกครับก็ไปปกติสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคนไทยก็แวะเยี่ยมเยียนได้นะฮะใคร เดือดร้อนก็ช่วยเหลือกันไปตามอัตภาพนะใครมีเงินมากก็ดูแลคนมีเงินไม่มีเงิน การบริจาคคือการจาคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี พี่น้องครับนั่นคือข้อจริงที่เกิดขึ้นจริงในสังคมวันนี้ผมทนายบุญก็ต้องเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์ไปที่ศาลอาญาทุจริต และประพฤติมิชอบภาคสามไปคัดเอกสารไปตรวจสำนวนต้องเขียนฎีกานะฮะในคดีต่างๆที่รับจ้างและก็ต้องไปประชุมร่วมกับ คณะทำงานนะฮะในคดีที่มีเกิดขึ้นในเรื่องปปชนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันช่วงบ่ายนะก็พรุ่งนี้ว่าง แล้วก็มีภารกิจทางการเมืองต้องเดินทางไปที่มุกดาหารก็ต้องแวะไปเยี่ยมเยียนหน่อย นะพรุ่งนี้ใครจะไปด้วยไปเจอกันที่บ้านกกอกก็ช่วงประมาณ สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เจอกันนะฮะใครเป็น เอฟ ซี แฟนคลับผมจะไปพูดคุยนะผมเป็นคนง่ายๆนะฮะไม่ใช่คนดังนะเป็นคนไปตรงมาสิ่งไหนที่ทำได้ก็ทำสิ่งที่ทำไม่ได้ก็ไม่ทำ หลักๆวันนี้อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าใจหลักหลักคืออะไรครับ เรานั้นมีความตรงไปตรงมาในการทำงานสิ่งไหนทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำแต่ปัญหาคือเราเป็นผู้นำมติชนเราเป็นนักกฎหมายเราก็จรรโลงสังคมนะอย่าให้สังคมเกิดความวุ่นวายมีเรื่องราวเกิดขึ้นเราก็ช่วยเหลือกัน จุนเจือกันดูแลกันให้เป็นไปตามบทกฎหมายอย่าสร้างเรื่องสร้างราวนะครับ สำหรับใครจะไปพรุ่งนี้ไปเจอผมก็ไปใครอยากเจอผมก็พูดคุยกันผมคนง่ายๆครับส่งข้อความเข้ามาปรึกษาผมก็ให้คำแนะนำก็มีอะไรมาก นะครับวันนั้นก็เป็นกรณีพรุ่งนี้ไม่รู้ฝนจะตกไหมตอนนี้ก็ดูครึมๆนะเดินทางก็ฝนตกก็ขับรถไปไลฟ์สดไปพอดีมีไงภารกิจตื่นเช้าขึ้นมาก็ปกติครับมีคนนั้นมาคนนี้มาปรึกษาหารือกว่าจะจบได้มันต้องวางคิวงานนะครับ วันนี้คิวงาน ตั้งแต่เจ็ดโมงเอ่อหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงครึ่งออกกำลังกาย แปดโมงก็มีคนปรึกษาถึงแปดโมงถึงเก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะก็เรื่อยมา สามสี่ คดีนะฮะก็พักพวกกันทั้งนักการเมืองแล้วก็ข้าราชการ แล้วก็วันนี้ก็ต้องมีภารกิจไปพรุ่งนี้เช่นเดียวกันครับก็เป็นกรณีทั้งคดีความและการเมืองนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องคนไทยที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับไม่ว่าของลุงพลหรือคุณสาวิตรีเรารับข่าวสารก็ด้วย ด้วยมีสตินะฮะรับฟังข้อมูลต่างๆก็อย่าไป แสดงความเม้นหรือความเห็นในแอปพลิเคชันต่างๆหรือแคปหน้าจงหน้าจอมาดูถูกดูแคลนกันมันก็จะไม่ดี วันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาชุดออกมาพูดมาคุยในประเด็นที่พรุ่งนี้จะเดินทางไปที่บ้านกกอกนะฮะ จังหวัดมุกดาหารไปเยี่ยมคุณสาวิตรีแม่น้องชมพู่หน่อย ก็ไม่ได้ประสานไปนะครับจะอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้นะครับถ้าหากไปเจอก็ได้เจอถ้าไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรนะถ้าเจอก็ดีได้พูดคุยกันนะครับก็ฝากน้องประชาชน น้องครับคนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรถ้าหากเราคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเราเป็นคนดีแล้ววันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมือง ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ